นาเดีย กินหยังลูก เนี่ย ตักกินเองพี่น้อง แซ่บบ่
แก้ม
แก้ม ติดแก้มเหรอ อย่าไปใส่แก้มสิ เออ ตักกินลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> บ่หันว่าแซ่บว่าซั่น เออ ตักกินลูก ตักกิน อย่าให้มันถืกแก้มเด้อ เออ ตักกิน นะ มาเช็ดปากให้อ่ะ มาเช็ดแก้มให้ เออ เช็ดปากให้อ่ะ ตักกินลูก พี่เล่นบอลอยู่ข้างนอก
นี่
พี่วินนั่นแหละ พี่วิน
วิน
<laughs> เรียกวิน วินอยู่ วินยังไงพี่วิน อ่ะ ไปเล่นกันเถอะ แล้วน้องนาเดียจะกิน <laughs> เอากินลูก ตักกิน ตักกิน ดูพี่เล่น ไปเล่น ให้น้องกินอันนี้ให้มันแล้ว แม่จะพาน้องขึ้นนอน ตักกินลูก ตักกิน เออ แซ่บบ่ น้องเดียเก่งไหม ตักกินเองเป็นแล้ว
กินไหม
<laughs> ไหนเรียกพี่วินใหม่ดิ ไหนวินไหม เอา อ้ายก็มา คือบ่เอิ้น มาหันเอิ้น วิน วิน เดว เรียกพี่เดวดิ เดว เรียกพี่เดวก่อน
แซ่บ
แซ่บ เอาหันมากิน กินลูกกิน เอาไปเล่น ไปเล่นกัน เดี๋ยวให้น้องกินเร็วๆ เอาตากินเด้อลูก ตากินลูก เอากินลูก ตากิน จอเบิ่งอ้าย อ้ายไปเตะบอล กินลูกกิน เออ ตากิน อ่ะ กินลูก เออ กินแซ่บ
พ่อ พ่อ
เออ
พ่อ พ่อ
เออ วันนั้นพ่อจัดเตี๋ยว จัดเครื่องเตี๋ยวอยู่ ถ้ากินแล้ว เออ แซ่บ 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 ลูกกิน เออ ตัก เออ ตักกิน ตักกิน อย่าถืกแก้มเด้อล่ะ อย่าไปถืกแก้ม มันจะไปถืกแก้ม มันเหนียว มันสิบาดแก้มเด้นะ ช้อน เออ อะไรนี่ กินหยัง โยเกิร์ตปะ เกิร์ตปะ แซ่บ <laughs> แซ่บมะ จับดีๆ ลูก จับดีๆ ตักกินดีๆ มันจะหก มันจะหก อ่ะ ให้แม่เช็ดให้บ่ เปื้อนบ่ เช็ดบ่ เออ เช็ดให้ อ่ะ อ่ะ กินต่อ เออ เช็ดบ่ เออ เช็ดมือนำ โอ้ย คุณนายล่ะ ตักกิน บ่กินแล้วบ่ บ่กินแล้ว เออ หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บอกท่านผู้ชม ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้า ไม่เอา ไม่ใส่ ไม่ใส่แก้ม